ดอกกุหลาบจากแคนตาลูป ล้างแคนตาลูปให้สะอาด หั่นแบ่งครึ่งตามยาวของแคนตาลูป แบ่งแต่ละส่วนให้ได้เป็นสี่ส่วน ปาดเมล็ดออกให้เรียบ หั่นแคนตาลูปเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม โดยใช้มีดหั่นให้แต่ละชิ้นมีขนาดเท่ากัน ปอกเปลือกแคนตาลูป เกาด้านบนแคนตาลูปให้เป็นวงกลม ใช้ปลายมีดแกะกลีบโค้งลงบนขอบวงกลม ปาดเซาะเนื้อด้านในกลีบดอก แกะกลีบชั้นที่หนึ่งให้โค้งตามทรงและแกะกลีบซ้อนกับกลีบแรก แกะกลีบดอกซ้อนกันโดยรอบห้ากลีบและปาดเนื้อระหว่างชั้นออกให้โค้งเรียบ แกะกลีบชั้นที่สองให้สับหว่างกับชั้นแรก ปาดเนื้อระหว่างชั้นออกให้โค้งเรียบ แกะกลีบซ้อน สับหว่างและลึก แกะจนหมดเนื้อแคนตาลูปด้านใน